ช่วง Ramadan Business and Variety วันนี้นำท่านผู้ชมมารู้จักกับร้านอาหารอันลือชื่อในตัวเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมืองชายแดนไทยมาเลเซีย นั่นคือร้านวาวาเมี่ยงปลาเผา เป็นร้านอาหารที่คนสุไหงโกลกและคนมาเลเซียรู้จักเป็นอย่างดี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมสะอารอนิงสามะ เจ้าของร้านวาวาเมี่ยงปลาเผาสุไหงโกลก เริ่มแรกก่อนที่จะมาเป็นวาวาเมี่ยงปลาเผาเนี่ยผมทำงานเป็นคนส่งของ ส่วนมากคนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยส่วนมากจะรับของจากฝั่งนู้นมา และก็ส่งตามสาม สามจังหวัดเนี่ยพอ ช่วงหลังๆเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ก็เลยอยากเปลี่ยนอาชีพไอเราก็เคยไป ไปกินไปลองอะไรมากมาย ก็เลยอยากบ้านเราเนี่ยเมี่ยงปลาเผาตอนนั้นยังยัง ยังไม่ยังไม่บูม ก็คือคนสามจังหวัด ตอนนั้นยังไม่รู้จักเมี่ยงปลาเผา ก็เลยเกิดไอเดียว่าเออน่าจะมาเปิดที่สุไหงโกลก ครั้งแรก ไปกินที่เพื่อนพาไปกินที่กรุงเทพ ตอนไปเที่ยวกรุงเทพเพื่อนพาพาไปกินเมี่ยงปลาเผา ตอนนั้นผมเองก็ยังกินไม่เป็น <laughs> ก็เลยเกิดไอเดียว่าเออน่าจะมาเปิดที่สามจังหวัดบ้านเราเนี่ย เพราะว่าคนที่นี่ยัง ไม่รู้จักเมี่ยงปลาเผา
ในช่วงเริ่มต้นของการเปิดร้านเมี่ยงปลาเผา ทางร้านมีเมนูเฉพาะเมี่ยงปลาเผาอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีเมนูอื่น ลูกค้าจึงยังไม่ค่อยตอบรับ เพราะยังไม่รู้จักเมี่ยงปลาเผา ทางร้านจึงต้องเพิ่มเมนูอื่นเพื่อเป็นตัวล่อให้ลองชิมเมี่ยงปลาเผากันดูครับ
แรกๆเปิดเมี่ยงปลาเผาอย่างเดียว ไม่มีอาหารอย่างอื่นเลย พอหลังๆเนี่ยมันคนสามจังหวัดเนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักเมี่ยงปลาเผาก็เลย เพิ่มเมนูเป็นส้มตำมั่งไก่ย่างเนื้อย่างอะไรแบบนี้ พอเขาเริ่ม เข้าร้านมาสั่งส้มตำอะไรเขาก็อยากลองเมี่ยงปลาเผา จากแรกๆขายได้ประมาณยี่สิบตัวสามสิบตัวต่อวัน ขายได้ปีหนึ่งผมขายได้ วันละขั้นต่ำวันละร้อยตัว ส่วนมากเป็นลูกค้าฝั่งมาเลเซีย ที่เข้ามา เพราะว่าทางมาเลเซียไม่มีเมี่ยงปลาเผา เขาก็เลยอยากลอง เพราะ พอเข้ามากินแล้วบอกปากต่อปาก ปากต่อปาก
เมื่อลูกค้าได้ลิ้มลองรสชาติเมี่ยงปลาเผา ทุกคนยอมรับในความแซ่บและอร่อย โดยเฉพาะลูกค้าจากประเทศมาเลเซียทำให้ช่องทีวีในมาเลเซีย เดินทางมาถ่ายทำรายการ ร้านวาวาเมี่ยงปลาเผา จึงเป็นที่นิยมและเป็นที่รู้จักของคนมาเลเซียมากยิ่งขึ้น
วาวาเมี่ยงปลาเผาเนี่ยส่วนมาก ทางมาเล ทางรัฐกาลันตันตรังกานูจะรู้จักร้านวาวาเมี่ยงปลาเผา พอหลังจากนั้นมามีรายการอาหารของมาเลเซีย ทีวีหนึ่งทีวีสามมาทำรายการอาหารที่ ที่นี่ ก็เลยได้ลูกค้า จากฝั่งนู้นเยอะกว่าฝั่งบ้านเรา คนมาเลส่วนมากชื่นชอบอาหารไทย และก็ชอบมากินที่ ประเทศไทยมากกว่าที่นู่น เพราะว่ามันจะได้อรรถรสกับ อาหารไทยและก็มากินที่ประเทศไทยเลยดีกว่า
จุดเด่นของร้านวาวาเมี่ยงปลาเผา คือการใช้ปลาเผาสดๆเป็นๆและมีน้ำจิ้มเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง
อ่าที่นี่เราจะซื้อปลาเป็นๆมาตุนไว้ ข้างข้างหลังร้านมันจะมีบ่อพักเป็นบ่อซีเมนต์เอาใส่ออกซิเจนไว้ ปลาที่ว่านอกน้ำแข็งมากับปลา เป็นๆเนี่ยรสชาติมันจะต่างกันสิ้นเชิง เพราะว่าปลาเป็นๆเนี่ยรสชาติมันจะหวาน เนื้อมันชุ่ม ไม่เหมือนปลาที่นอกน้ำแข็งมา ก็คือมามาถึงเนี่ยปลาก็คือปลาจะตายมาแล้ววันหนึ่งกว่าจะมาถึงเรา แต่ของเราเนี่ยเราตักมาเป็นๆเมี่ยงปลาเผาของเราเนี่ย มีน้ำจิ้มเป็นสูตรของวาวาเป็นเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครไม่ไม่เหมือนร้านอื่น ที่ลูกค้ากินแล้วจะติดใจ
นอกจากร้านวาวาเมี่ยงปลาเผาจะมีเมนูนางเอกเป็นเมี่ยงปลาเผาแล้ว ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากให้ลิ้มลอง
ที่นี่จะมีส้มตำ ส้มตำไอ้ พวกยำพวกส้มตำนี่มีทุกอย่าง ไก่ย่าง ส่วนมากคนมาเลเนี่ยมาที่นี่จะเป็น ส่วนมากจะเป็นเมนูส้มตำกับเมี่ยง มากกว่าเป็นอาหารตามสั่ง แต่เราก็มีอาหารตามสั่งไว้บริการ ลูกค้าที่ว่ามาเป็นครอบครัวไหนอยากกินข้าวกินอะไรก็มีทุกอย่าง แต่หลักๆก็คือเมนูที่นี่เมนูแนะนำก็คือเป็น เมนูส้มตำกับเมี่ยงปลาเผาหลักๆก็เมี่ยงเมี่ยงปลาเผานี่แหละครับ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ ร้านวาวาเมี่ยงปลาเผาต้องปรับกลยุทธ์และวิธีการมากมาย เพื่อการพัฒนาสิ่งใหม่ๆแบบไม่หยุดยั้ง
โอ้ก็นานอยู่พอสมควรครับ มี พอ ลูกค้ามาเราก็ถามว่าขาดอะไรยังไงขาด เปรี้ยวมากไปไหมหวานน้อยไปไหม ผมเนี่ยจะเดินถามทุกโต๊ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ได้ รสชาติที่ กลมกล่อมไหม ก็คือจะถามไปทุกโต๊ะ อยากอยากรู้ความรู้สึกของลูกค้า เราจะได้ปรับปรุงร้านอาหารอ่ะมันมันจะอยู่คงที่ไม่ได้ก็คือต้องต้องไปตามสเต็ป วันนี้ต้องอยู่เท่านี้ พรุ่งนี้ต้องไปอีก step หนึ่ง เพราะว่าร้านอาหารเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมไม่ได้ มันไม่มีความสมบูรณ์ในในในร้านอาหารเราก็ต้องค้นคว้าตามเมนูใหม่ๆมาตลอด เพราะว่าร้านอาหารเนี่ย ถ้าเราไม่อัปเดต มันจะอยู่ได้ประมาณ สี่ห้า ปีเขาก็เริ่มเบื่อเราก็ต้องอัปเดตเป็นเมนูใหม่ๆมาตลอด ผมเคยเป็น ลูกน้องเขาอยู่มาเลมาก่อนผมรู้ว่า ร้านอาหารเนี่ย พอเข้ามาจนจุดถึงจุดอิ่มตัว เขาก็เริ่มหันไปทางร้านอื่นเพราะว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้วเราก็เลยต้องสรรหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอด
ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีผลกระทบไปทั่วโลก ร้านวาวาเมี่ยงปลาเผาก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกัน แต่ก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้
ช่วงโควิดเนี่ย ลูกค้ามาเลเซียหายไปหมดเลย <laughs> หายไปหมดเกลี้ยง ก็เลยต้องประคองจากที่เราขายวันหนึ่งได้ร้อยกว่าตัว ต้อง มาแบกภาระขายได้วันหนึ่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว เพราะว่าร้านช่วงนั้นก็ต้องปิดเปิด ขายได้แต่ผักห่อกลับบ้าน เราก็ต้อง ปรับ วิธีการและก็คุยกับลูกน้อง ก็เลยตกลงกันว่าเออแบบนี้กันผลัดการทำงาน อาทิตย์เป็นแบ่งเป็นกะอาทิตย์อาทิตย์และหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็เปลี่ยนทำงานหนึ่งอาทิตย์พักหนึ่งอาทิตย์ก็เลยอยู่แบบนั้นจน ร้านสามารถที่ว่าเปิดนั่งได้ที่ร้าน โควิดเข้ามาแล้วแล้วรอบแรก ต้องปิด และก็พอเปิดได้สักพักเข้ามาระลอกที่สองพอเข้าระลอกที่สองเนี่ยมาตรการเริ่มผ่อนปรน เริ่มให้ทานที่ร้านได้เว้นระยะ แต่ตอนนี้ก็ร้านก็เริ่มโอเคเริ่มประคองตัวอยู่ได้ส่วนมากที่นี่จะเป็นลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำที่ว่า มาส่วนมาก ทุกทุก ทุกทุกโต๊ะที่มาก็คือต้องมีเมี่ยงปลาเผาเมนูเด็ดของร้าน อยู่ในเมนูด้วย
สำหรับทุกท่านที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสต้องการลิ้มลองเมี่ยงปลาเผารสชาติเด็ด สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเพจวาวาเมี่ยงปลาเผาสุไหงโกลกครับ
ตอนนี้ผมมีมีส่วนมากจะเป็นเพจ ลูกค้าจะมาเช็คอินมันเป็นการประชาชาสัมพันธ์ไปในตัวของมันเลยที่นี่เราพร้อมบริการนะครับ มีอาหาร อาหารตามสั่งทุกอย่างและก็เมี่ยงปลาเผา ส้มตำไว้บริการทุกท่านที่มาเยี่ยมเยือนสุไหงโกลกพอเนี่ยที่สุไหงโกลกเนี่ย ส่วนมาก ถ้าเจอ วินมอเตอร์ไซค์หรือว่า รถรับจ้าง ส่วนมากเขาจะรู้จักร้านวาวาเมี่ยงปลาเผาเราพร้อมยินดีให้บริการทุกท่านทั่ว ประเทศไทยครับ